สวัสดีค่ะการ์ตูนนะคะ วันนี้เรามาดูการทำงานหนึ่งวันของหนูกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อสุเพิง
ชื่อเพลินนามสกุลอะไร
แก้วเจริญ
ฮะ
แก้วเจริญ
แก้วเจริญ อายุเท่าไหร่
อายุเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า ไม่ใช่เก้าสิบเจ็ดใช่ไหมสรุป
เจ็ดสิบเก้า
โอเค ค่ะ ก็วันหนึ่งนะคะ หนูก็จะมีวัดความดันคอยตรวจเช็ค อาการค่ะ แล้วก็คอยช่วยเหลือการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การกินข้าว การอาบน้ำ การเปลี่ยนแพมเพิร์สค่ะ ทั้งหมดที่พูดมานะคะ เป็นกิจกรรมคร่าวๆที่หนูทำในแต่ละวันค่ะ ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้ว ชูสองนิ้ว นี่นี่ขยับด้วยขยับด้วย นี่